เด้อกินตำบักกอ ตำบักกอน้อยเดียวนึง แต่ว่าใส่กุ้งหลาย ใส่บักกอน้อยๆเดียว ที่ไลฟ์สดเมื่อเช้านี่แหละ ย่างเขาป่า อาบน้ำเสร็จ แขก15คนมาบ้านไปแล้ว ใส่เสียลูกสาว <laughs> ใส่เสื้อโรงเรียนน้องหนูนาที่อยู่เมืองไทย มันสวยดีชุดเขาสวย เราก็เลยเอามาใส่ด้วยเสียดาย มันก็เป็นผ้าปกตินี่แหละ เพียงแต่เขาก็ไปใส่ตราโรงเรียนซื่อๆ คุณพ่อคุณแม่น้องพลอย ลูกเราคุยกันทุกวันทุกวันนะ เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน น้องพลอย โทรหาหนูนา คุยกัน ทุกวัน หัวหอมใหญ่พี่น้อง ต้นบักกัวโคโลเคเลบ้านเฮาแม่ อากาศดีไหม อากาศ มื้อนี้อากาศดีค่ะบ่หนาว เมื่อวานนี้ฝนมันตก ตรงนี้แม่หนูนาก็จะปลูกผัก ปลูกผักกิน มีความสุขมากได้อยู่กับผัก ได้อยู่กับผักกับหญ้า น้องๆถามว่ายายนีไปโรงพยาบาลไปหาหมอยังไง อยู่ที่นี่มันใกล้โรงพยาบาลตัวเอง ใกล้โรงพยาบาลใกล้ น้องๆเขามันกลับสงสัยว่าบ้านมันอยู่ในป่า บ้านฝรั่งมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่สถานที่อะไรมันก็ใกล้ในเมือง ยายบ่ได้อยู่ในป่าในเขาเด้อีแม่ก่อนคำดักดังปื้อๆ มันเงียบ มีแต่คนชอบ เดินลงไปมันก็ในเมืองแล้ว เดี๋ยวยายนีมีเวลายายนีถ่ายให้ดู น้องๆหลายๆคนเพิ่นก็อยากเห็นสถานที่ตรงนั้นอยากเห็นสถานที่ตรงนี้ ยายก็อยากให้ ถ่ายให้หมู่โต ผู้เพิ่นอยากเห็น นั่นแหละค่ะ ให้เบิ่ง แขกมา15